สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel ครับคนบ้าเกษตรครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็พักเที่ยงนะครับ วันนี้มาเก็บเชอรี่นะครับผมมาช่วยงานครับ นี่พาท่านผู้ชมมาชมเชอรี่นะครับ โคตรดกเลยครับผม ดูครับท่านผู้ชม ทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนนี้ กำลังหาที่กินข้าวอยู่ครับ ฝั่งนี้ก็สุดยอดครับผม จะได้ถ่ายรูปถ่ายภาพครับถ่ายวีดีโอมาฝากท่านผู้ชมนะไปขึ้นตั้ง กำลังทยอยเก็บนะครับ มันก็เยอะซะเหลือเกิน เดี๋ยวมุมกว้างก่อน อันนี้จะเป็นฝั่งของอาหรับนะครับ มันก็ดกซะเหลือเกิน ถามว่าเจ้าน่ากินใช่ สุดยอดครับผม คล้ายๆกับมะเม่า เปรี้ยวครับพันนี้ แต่ว่าความดกนี้ต้องยกให้มันนะครับเปรี้ยว มันดกมากก็ลูกเล็กครับเก็บยาก ปวดหัวครับ โอ้ยดูครับด้านล่างครับ ไปหมดละ กินข้าวละ ไปเดินชมสวนท่านผู้ชม วันนี้ก็ดก อันนี้สีชมพูก็เราไม่เก็บ แล้วก็ผ่านครับผม ไป
เอารถมาได้สะดวกอ่ะ
นี่นะครับ โอ้ระเบียบ ฝั่งนี้จะเป็นมือแพ็คครับผม โอ้หลายกล่องแล้ว โอเค แดงเต็มต้นเลยครับท่านผู้ชม ขนาดเก็บรอบนึงแล้วนะครับ ดูฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวจะเดินช้าๆให้ชมกันครับ อันนี้ก็เต็มต้นเหมือนเดิม ขนาดเก็บแล้วนะครับเนี่ย โอ้สุดยอดมากสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้จะออกเปรี้ยวๆหน่อยแต่ถ้ามันดำๆเนี่ย มันจะอร่อยมากครับ ดูครับ เต็มต้นเหมือนเดิม ด้านล่างนี้กำลังเข้าสี แต่ด้านบนนะครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้โหสุดยอดมาก ไปไปต้นอื่นต่อ มีเยอะครับ มีต้นฝั่งนี้ยังไม่เก็บ เดี๋ยวชิมก่อนต้นนี้อร่อยไหม ต้นนี้หวานครับ เดี๋ยวหาลูกดำๆ เสียงไม่ก็มีครับกินเยอะ เดี๋ยวเช็ดก่อน อือหือ ตอนนี้คนไทยพักเที่ยงนะครับ พักเบรก พักกินข้าวครับ ดูต้นนี้ครับท่านผู้ชม ต้นเล็กๆเองครับ อือหือลูกเด็กดกเต็มเลยครับ ต้นนี้ต้นเล็กๆเอง อือหือ นี่ต้นนี้ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่มาก แต่สู้สายพันธุ์ขาวไม่ได้ กินไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม ท้องจะแตกแล้ว นี่ก็เก็บยากครับท่านผู้ชม พันธุ์นี้ มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ สุดยอดเหมือนกัน จะพาไปให้ชมให้หมดครับ จะเดินให้สุด นี่ก็ดำครับ มีคนไทยพักเที่ยง ต้นนี้ก็หนักซะเหลือเกิน ต้นนี้ลูกใหญ่ครับ พาเดินชม เจอต้นนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ อือหือดูครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ ผมเรียกว่า อ่าต้น มะเม่า ดกซะเหลือเกิน ลมครับผม ช่วงนี้ก็จะเก็บยากนิดหน่อย ว่ามันลม ดูครับเต็มต้นนะครับ นอนอยู่ขี้ดินครับ นอนอยู่ดินเลย ดก สุดยอด สายพันธุ์นี้แต่ว่าลูกเล็ก มันลูกเล็กครับท่านผู้ชม เก็บยาก ปีนี้น่าจะราคาดี ต้นนี้ก็ลูกใหญ่ สุดยอดมาก ลูกนี้จะอร่อยครับดำๆออกดำๆ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ พอแค่นี้ครับ ช่องชลวิทย์ Channel จากลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย